ทุกวันนี้เราสองคนเนี่ยเดินสายที่จะทำบุญต่างจังหวัดค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะมากและอย่างหนึ่งที่แบบดีใจสุดๆ ก็คือทุกคนจะเข้ามาทัก
ใช่
บอกว่าเป็นแฟนอยู่นะ กินผลิตภัณฑ์ Itcha อยู่นะ
ใช
เมื่อ่ไหร่ตัวแรกจะกลับมา
เขารอ XS กันอยู
รอ XS อ่ยู่ซึ่งตอนนี้เรามีข่าวดีมาบอกทุกคนแล้วก็คือ
นี่ อิชช่า XS เป็น อิชช่าคัมแบ็ค แล้วนะคะทุกคนค่ะ ถ้าเจอ อิชช่าคัมแบ็ค เข้าใจได้เลยว่าสูตรเดียวกันนะคะ ใครกำลังรออยู่เรามีโปรดีๆมาฝากด้วยนะคะ 1 แถม 1 690 2 แถม 2,350 3 แถม 3,990 นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะแหม ดูดีขึ้นอย่างนี้นะคะ ก่อนปีใหม่จัดเลย เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนดูดีขึ้นในวันปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ
ใช่ และอย่างที่เบนซ์บอกไปครับ นี่ก็คือตัว XS นั่นแหละแต่เพิ่มเติมมาอีก
ใช่
4 สารสกัด
4 ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าเด็ดมากๆ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบตัว XS ต้องตัวนี้เลยครับ Itcha Comeback
อย่างที่พูดเนาะเราสองคนก็เดินทางไปวัดไปทำบุญอะไร เรากินจริงๆนะคะ หลายคนถามว่ากินจริงไหมกินจริงตั้งแต่ตัวแรกแล้วตัวนี้เนี่ยนะคะ ตัวคัมแบ็กเนี่ยเบนก็จะพิสูจน์ตามไปกับทุกคนนี่แหละ ว่าจะลงหรือเปล่ากินจริงไหมกินจริง เราไม่กล้าโกหกอะพุ่งตรง
พอดีว่าถือศีล5ครับ
ไม่กล้าโกหกอะคือเรารู้สึกว่าถ้าเรากินแล้วเราพูดเราพูดได้เต็มปากว่าเรากินจริงนะมันเห็นผลกับเรายังไงรู้สึกยังไงอ๋อแล้วจะบอกว่าตัวเนี้ยคัมแบ็กเนี่ยกินแล้วนะมันสามารถจะพูดไงดีเรารู้สึกว่ามันไม่ทำให้เราหิวน้ำ
ใช่
สำหรับใครที่กลัวว่ากินแล้วจะแบบจะเป็นลมไหมจะใจสั่นไหมแล้วก็จะแบบหิวน้ำหรือเปล่าจะวุ่นวือจะอ้องไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราลองแล้วสำหรับตัวเราที่กินเข้าไปนะเราไม่เป็นเราไม่รู้สึกอาการแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครตัดสินใจจะลองลองเลยคัมแบ็กมาแล้วทุกคนค่ะโอกาสดีรีบเลยนะคะทันปีใหม่แน่นอน
และที่สำคัญคือสาวๆซื้อไปให้แฟนคุณกินเลยนะ
เอาบางคนผู้ชายนะมีพุงนะแต่ว่าไม่ยอม
ผู้ชายจะไม่ค่อยกล้าซื้อหรอก รับรอง แอบสั่งไปแล้วไปยื่นให้เขาเดี๋ยวเขาก็กิน เพราะเขาก็อยากดูดี แต่เขาไม่กล้ากดเองแค่นั้นแหละ
ลองดูค่ะ